คุณเคยได้ยินกันหรือเปล่าว่ามนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจุดสิ้นสุดและวันนี้เราจะมาพิสูจน์เรื่องนั้นกันใน24ชั่วโมง Blox Fruits วันนี้ผมจะมาทำเผ่ามนุษย์ตื่น V4 เผ่าที่ดุดันยิ่งกว่าเผ่าไหนๆมันจะเป็นยังไง ไปดูแล้วก็ก่อนจะไปดูคลิปผมมีของดีมาแนะนำซึ่งเฮ้ยคลิปที่คุณเห็นนั้นไม่ใช่รหัสผมหรอกครับนี่คือรหัสไก่ตันจากร้าน kaitun zone ในราคา 99 บาทใช่ฟังดูไม่น่าเชื่อครับแต่มันเป็นของจริงเผ่า V4 เลยนะคุณซึ่งแน่นอนครับว่าก็สมมันก็สมของจริงเพราะนอกจากนั้นยังมีโอกาสได้ผลปีศาจต่างๆผลโมจิเงี้ยดาบโอเทงเงี้ยถ้าใครสนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยเด้อเปิดคลิปมาวันนี้อยู่กันใน map Attack on Titan ไม่ใช่ครับโทษทีเพราะนี่ map ข้างหลังมันเหมือนจริงแล้วก็อย่างที่ฟังไอ้เหมือนต้นคลิปทุกคนคงรู้กันแล้วแหละว่าวันนี้เรามาทำเผ่าอะไรใช่มนุษย์ตื่นไงแต่ก่อนอื่นก่อนได้มนุษย์มันมีปีกจะบินไปหาเธอซึ่งตอนนี้เรามีปีกอยู่ก็หมายถึงตอนนี้ยังไม่ใช่เผ่ามนุษย์ไงแถมก็ไม่มีสิทธิ์บินไปหาเธอด้วยเขาจะบอกชาลีรอต่อให้ปีกก็ไม่มีสิทธิ์บินไปหาเธอเขาจะมีปีกอยู่เพื่ออะไรก็เหมือนกับเราที่มีอยู่ก็ไม่มีความหมายจึงรีบกดหน้าเมนูเปิดร้านค้าทันทีซึ่งวันนี้ผมมีงบมาค่อนข้างเยอะเนื่องจากประสบการณ์ไปคลิปที่แล้วว่าดวงเราไม่ค่อยดีในคลิปนี้ผมจึงจัดหนักจัดเต็มเติมมาค่อนข้างเยอะก็ประมาณ500 Robux อะนะซึ่งเผ่าแรกที่ได้เลยก็คือเผ่ามนุษย์เงือกและบักกะถ่ายผมสับสนเพราะมีหลายคนบอกมาว่าเผ่ามนุษย์เงือกมันดีนะมันดีนะซึ่งมันก็ได้ผมฉุกคิดขึ้นมาว่าเอาเลยดีเปล่าวะแต่ก็เนื่องจากว่าผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวถึงต่อให้หลายๆคนบอกว่าเธอจะงามแค่ไหนยังไงผมก็จะเลือกให้คนที่ผมรักอยู่ดีพอจะเปิดหน้า shop ขึ้นมาอีกครั้งพอก็กดสุ่มเผ่าใหม่ยังไม่รีรอแล้วก็ว้าวทั้งนี้ดูเหมือนเราจะได้เผ่ามนุษย์แล้วนี่นะครับความซื่อสัตย์ไม่เคยทำร้ายใครผมบอกแล้วครับเพราะยังไงผมก็เลือกเธออยู่ดีถึงบางทีเธอจะไม่เลือกผมก็ตามเฮ้ยยิ่งพูดอะไรอย่างนี้ดูเศร้าขึ้นมาเลยแฮะซึ่งก็แน่นอนว่าผมไอ้คนทำเผ่าตื่น V4 คนเดียวไม่ไหวใช่คนที่จะเรียกรวมชนประชาชนคนเดียวกับธนาคาร MIUMA ทุกคนเอาจริงไม่ทุกคนหรอกครับเพราะว่าแค่พูดให้มันเวอร์ไปงั้นแต่เมื่อเรียกรวมคนมาช่วยแล้วเราจะไปหาข้อมูลวิธีการทำเผ่าตื่นของมนุษย์ก่อนได้ไงใช่ผมจะเปิดคลิปจอพีซีดูนิดหน่อยใช่ครับพอดูคลิปพี่เขาอีกแล้วถ่ายทำง่ายได้ก็คลิปพี่เขาดีจริงไม่ที่มาเข้าใจง่ายดีอะและบททดสอบในการทำเผ่าตื่นของไอ้เผ่ามนุษย์นั้นคือมันต้องฆ่าบอสผมก็เลยเดินไปหาไอ้หนูขายผลซึ่งก็เฮ้ผมไม่ได้เดินมาหาไอ้หนูนี่นานแค่ไหนแล้วแต่เรื่องการระลึกความหลังนั้นช่างมันไปเพราะนี้ผมกำลังมองหาผลที่สามารถตบบอสได้ง่ายๆเพื่อที่เราจะได้ไม่ทำพลาดใช่ครับเจ็บแล้วจำเป็นคนเจ็บแล้วทนเป็นผมเองครับซึ่งพอเหลือๆหาไปผมก็ได้บทสรุปว่าผมจะใช้ผลเสือดาวใช่พอมาดูจะเหมาะกับการตีบอสที่สุดแล้วพอจะคนดูในคลิปมาจะให้ใช้ผลพักก็คงจะไม่ไหวเพราะมันค่อนข้างเล็กผมก็เลยกลัวว่าของใหญ่ของเรามันจะอึดอัดก็เลยเลือกเสือดาวไว้ที่แทนแล้วก็แล้วกันแล้วขอทอมเข้ารายการ Blox Fruit ไร เสียงเอฟเฟกต์แล้วผมเองครับแล้วก็เริ่มต้นแบบรายการทีวีโดยการเปิดกาวทักทายคุณผู้ชมอะไรนิดหน่อยเฮ้ยลำบึกจังเลยดูหุ่นเขาเนี่ยสิดูเหมือนวันนี้เราจะได้คนแข็งแกร่งมาร่วมงานแล้วล่ะส่วนนี้ก็เฮ้ยเด็กแรปไหนเนี่ยแหมแต่งตัวสจามเลยนะครับแล้วก็ตามธรรมเนียมขอจะไปทำเผ่าตื่น V4 กันเราต้องเข้าสู่ช่วงเช็คชื่อใช่ตอนนี้เรามีเผ่ามนุษย์หนึ่งคนแล้วผมเองเผ่าไซบอร์กอีกหนึ่งเผ่ามิงแล้วก็เผ่าสกายเปียแล้วก็อู้ ดูเหมือนจะเกินจำนวนที่ต้องการด้วยซ้ำเอาหน้าเลือกกันดีกว่าขาดแหละนะแล้วก็น่าจะจำนวนคนละค่อนข้างเยอะแล้วก็เงินม่วงละค่อนข้างน้อยผมน่าจะใช้จำนวนคนเยอะๆได้ให้เป็นประโยชน์โดยการหยิบประตูไปได้ก็ได้ออกมาพอเปิดประตูว่าไปที่เกาะปราสาทกลางทะเลใช่หลายคนคงเดาได้แล้วว่าจะไปทำอะไรกันห้องเกม arcade แลกตั๋วเล่นเกม
น้อยน้อยน้อยวันนี้มีเด็กๆคนไหนอยากเล่นเกมบ้างครับวันนี้พี่เลี้ยง
เอาเข้าแถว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 แต่เมื่อผู้เล่นพร้อมแล้วก็เอาตัวที่แลกมาหย่อนใส่ตู้อย่างไม่รีรอแต่เมื่อเกมเริ่มปุ๊บผมถึงก็ต้องตกใจพอผมเข้ามานะมันก็ไม่พบใครเลยมันในความรู้สึกมันก็ต้องผมกลับห้องมาแล้วไม่เจอเธออยู่เปล่าเปลี่ยวหัวใจเลยครับแต่ถึงยังไงก็ตามต่อให้ไม่มีเธอผมก็ต้องอยู่คนเดียวให้ไหวเพราะยังไงมันก็คือความจริงที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ตอนนั้นผมจะพยายามอย่าสู้ด้วยตัวคนเดียวก็แรกผ่านไปก็สองก็สามค่อยๆผ่านไป ให้อย่างนี้ก็ทำให้คิดถึงเหมือนกันแฮะคือเรียกว่าก็ก่อนที่ผมโซโล่ลงดันด้วยตัวคนเดียวแล้วก็ต้องใช้ปืนพิเศษลำบากอ่ะเอาจริงกว่าจะผ่านไปได้ก็ยากอยู่นะแต่ใช่ครับไม่ต้องห่วงตอนนี้ผมเก่งขึ้นเยอะและลานบอสของรอบนี้ก็คงซอยตายไปอย่างง่ายได้แล้วก็ฮะไม่เห็นจะยากเลยลงรันคนเดียวมันก็เหมือนการอยู่คนเดียวไม่มีเธอนั่นแหละมันก็ไม่ยากเหมือนกันกำลังบอกตัวเองอยู่ครับแล้วก็ผ่านไปไม่นานค่ำคืน full moon นั้นก็มาถึงเข้าประตูไปในกระดาษไปที่เกาะต้นไม้ใหญ่พอก็บินขึ้นไปด้วยความไวแสงและเข้าไปในบ้านต้นไม้พอเริ่มเข้ามาในบ้านต้นไม้แล้วมันมีใครเห็นผมจึงเริ่มชักขันโยกครับใช่แล้วก็เดินแถวก็พาดก่อนผมสำรวจแต่ละห้องแต่ละห้องมาเรียบร้อยทำให้รอบนี้ไม่ต้องเสียเวลาในการมาหาไหวเผ่ามนุษย์มันต้องทำห้องไหนซึ่งก็ต้องไปห้องที่มันคล้ายๆว่าแต่ทางมันเปลี่ยวๆและแคบๆแล้วก็หยิบขนแมวดาวออกมาแล้วก็มาประตูต่างๆพร้อมให้เราเปิดเข้าไปสู้เรียบร้อยแล้วเมื่อเข้ามาปุ๊บผมเหมือนใช่รอผมจึงแปลร่างเป็นแมวทันทีใช่ซึ่งการต่อสู้นี้ก็ไม่ยากอะไรมากนะผมแค่ตีตีแล้วก็คำรามแล้วก็ตีตีคำรามเอาจริงๆเพราะว่าจะใช้ผลเสือดาวเวนี่ก็ได้ที่ผมก็นึกว่าบอกว่าจะโหดกว่านี้แต่ที่ไหนได้มาแค่บทกากๆอันเรียบร้อยแล้วก็ว้าวว้าวว้าวอยู่ดีผมก็หน้ามืดเฉยอันนี้มันคือเผ่ากูเติร์วีซีครับเอาว่าผมก็อยากได้มาอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเอาไว้สักโอกาสหน้านั่นแหละและขณะนี้เมื่อเวลาผ่านไปนะก็เหลือหนึ่งคนสุดท้ายกับเวลาอยู่ประมาณ10 วิแล้วก็พูดยังไม่ทันไรก่อนเรียบร้อยแล้วยังไม่ทันไรดูมาเขาจะเริ่มสู้กันแต่ผมก็เช่นกันยังไม่ทันไรของตึกกระเทศทำไม้ตายทันทีรีตัวให้หน่อยครับแหมผมคงสู้เขาไม่ไหวอ่ะสภาพที่คนเห็นต่อไปนี่คือการต่อสู้ของไอ้ท่านยักษ์2ตัวแล้วก็นั้นก็ไอ้ไหนในเมื่อเขาไม่รีตัวให้ผมจึงจัดการแอสเซสกิลไปแล้ววันที่เขากำลังสู้กันใช่อย่างนี้เขาเรียกว่าแอบร้อยแล้วจนกระทั่งในสุดท้ายเขาก็ยอมรีตัวให้ผมขอบคุณครับแล้วก็ภาพเดิมๆที่คุณเคยมา2 EP ลูกแก้ววิญญาณรวบรวมพลังนางทางให้เราเดินตามไปพาไปที่นาฬิกายักษ์ศักดิ์สิทธิ์พอก็ให้ฟันเฟืองเรามาอันหนึ่งแล้วคราวนี้เราก็จะเป็นเผ่ามนุษย์ตื่นวีซีแล้วเราก็ด้วยความอยากได้แบบจัดชัดที่มีเป็นทุนเดิมอยู่แล้วทันทีที่ได้มาผมรีบเดินไปหาลูกแก้วแดงเวนดิพอแวะรับ quest ทันทีจากนั้นก็ไม่ใช่ใช้เราให้เดินออกจากบ้านต้นไม้แล้วก็ยกมันออกมาพร้อมไล่หวดคนแถวๆนั้นนิดหน่อยเพื่อเก็บ stack พลังเขาตีหน่อยครับตีคนละนิดทีสองทีอ่ะโอเค ซึ่งเมื่อตีแต่ละคนจะสะสมใจพลังของเรานั้นก็เก็บสะสมครบพอดี แล้วก็ว้าวโคตรเจ๋งมันเป็นการระเบิดพลังออกมาเลยอ่ะพอยิงเป็นสีแดงแล้วมันโคตรเข้าโว้แม่มดูโคตรเลยของโคตรดีเฮ้ยผมยังชอบเลยครับจังหวะให้ตัวแบบมีสั่นๆอะไรนิดหน่อยอ่ะคือมันดูแบบเหมือนโหมดข้างอะไรเทือกนั้นเลยใช่ผมยังชอบเลยครับนี่แหละเหตุผลที่ผมอยากได้คือเหมือนการเปิดโหมดข้างอ่ะแล้วก็แน่นอนครับก็ไม่ได้มีทำ quest ในการแปลงร่างไปครบ3รอบแปลงร่างกับร่างซึ่งเมื่อครบ3รอบแล้วนั้นคือเลยรีบไปหาลูกแก้วสีแดงทันทีเพราะกลัว full moon จะหมดไปซะก่อนเสียเงินหมดอีกแล้วครับแต่โชคดีที่เราฟาร์มมาก่อนนิดหน่อยซึ่งก็แน่นอนครับถ้าพอตื่น VC มันก็ต้องทำเวลากันหน่อยผมจะไม่ช้าลีรอนะทุกคนให้พร้อมที่หน้าห้องพอก็นับ3 2 1แล้วก็ปฏิบัติการก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งซึ่งเนื่องจากรอบก่อนนะเราสู้กับบอสดูมันก็ดูไม่ได้โหดอะไรมากมายนะคราวนี้ผมจึงจะลองใช้ผลฟีนิกซ์สู้ดูแต่พอสู้ไปสู้มาครับผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างช้าแน่ๆผมตัดสินใจเปลี่ยนผลแมวดีกว่าเรียบร้อยแล้วก็มาการสู้รบนั้นจึงก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งซึ่งครั้งนี้นะก็ยังเหมือนเดิมพอยังสู้กันอยู่เหมือนเคยซึ่งเราใช้ใหญ่แล้วครับครั้งนี้คงต้องสู้ด้วยแล้วแหละคงจะมาขอเขารีตัวให้คงไม่ได้ผมจะ combo เสือดาวแดนไปแบบมั่วๆไป skill นู่น skill นี่เอาจริงก็เรียกว่า combo ไปเลยซ้ำคือ skill อะไรมันมาก็กดกดกดไปอ่ะผมก็พยายามเล็งไอ้ตัวใหญ่ๆไว้ก่อนคือมันตัวใหญ่เล็งง่ายดีขอบคุณครับมีคนคนนี้เขาเรียกให้ผมซึ่งผมเป็นคนนี้ดีแล้วดูมันทุกอย่างจะดูราบรื่นแต่ก็อยู่ดีๆก็มีไอ้ก้อนเรือใหญ่ๆจากไหนไม่รู้วิ่งเข้ามาผมจะไม่ใช่รอเรียกใส่ skill อัดใส่มันอย่างไม่ยั้งผมนั้นที่ไม่รู้จะสู้ยังไงให้ได้เปรียบบวกกับความเร็วของผลเสือและผมจึงพยายามถอยหลังถอยหลังพร้อมกด skill ไปเรื่อยๆผมรู้เขาว่าเป็นการสู้ที่ขี้ขลาดใช่แต่ในสนามรบจริงๆเขาไม่สนหรอกไอ้น้องเขาเรียกว่ากลยุทธ์และตอนแรกเราก็ดูเหมือนจะแพ้เขาแล้วนะแต่โอ้ยเปิดมาผมทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆผมก็ชนะเขาได้แล้วเกือบไม่รอดแล้วไงและตอนนั้นก็ภาพกันเราคุ้นตายเช่นเคยลูกแก้ววิญญาณนำพาทางให้เราเดินตามตูดไปแล้วก็พบนาฬิกาโบราณศักดิ์สิทธิ์อีกครั้งและถือคนคงรู้ดีว่าในการทำเผ่าตื่นขั้น2ก็จะให้เราเลือกเข้าว่าจะเอาฝั่งซ้ายหรือขวาซึ่งก็แน่นอนครับแต่ทำเนี่ยผมก็ต้องอธิบายให้ทุกคนเข้าใจเพื่อมีใครไปทำตามสีฟ้าด้านฝั่งซ้ายนั้นคือเมื่อเราเอาไปเข้าตอนเราแปลงร่างยิ่งเราตีเราก็จะยิ่งตีแรงขึ้นเรื่อยๆมันก็จะนับเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นอะไรเงี้ยใช่ประมาณแบบยิ่งตีก็ยิ่งเก่งอะซึ่งว่าตอนครับผมไม่ค่อยสนใจมาสักเท่าไหร่เพราะที่ผมสนใจมันอยู่สีแดงด้านขวาอันนี้คือเราจะสามารถใช้โซ่ได้3ครั้งติดกันแบบไม่ต้องรอ cooldown เลยถ้าเมื่อเราโซ่ปุ๊บเราจะเคลื่อนที่เร็วบวกหายตัวด้วยนิดหน่อยใช่อันนี้นะครับของเคิร์ดดีเสื้อพูดดังนั้นจะรออะไรล่ะครับรีบแลกสีแดงฝั่งขวาทันทีแล้วก็เฮ้เดี๋ยวนะเมื่อเขาจะเอาผลฟีนิกซ์มาให้ผมเหรอซึ่งไอ้ผมนั่นก็เป็นคนขี้เกรงใจจึงไม่อยากให้จะรับไว้ผมจึงเอาผลปีศาจคืนเขาไปแต่เขาก็ไม่สนเดี๋ยวผลปีศาจโยนให้ผมอีกครั้งแล้วเขาก็บอกว่ามันเป็นของที่เกิดในเซิร์ฟนี้ซึ่งผมก็อ๋อก็ได้ก็ได้แล้วก็เดินลงมาจากบันไดได้ไม่นานทีนี้ก็มีไอ้ดูไซบงนี่กระโดดย่องย่องแล้วบอกว่าขอขอซึ่งไอ้ผมก็ใจดีครับก็เลยให้ไปแล้วก็มันน่าจะทะเลทลายมากพอแล้วพอเลยเดินออกจากบ้านต้นไม้ทันทีใช่ผมอยากลองของใหม่ แล้วก็เดินไปสกิดคนนู้นทีคนนี้ทีคนละนิดคนละหน่อยจนพอใจหลอดแดงขึ้นเต็มแล้วก็แปลงร่างว้าวไม่ต้องแปลกใจครับเอฟเฟกต์ไม่ได้มีอะไรเพิ่มขึ้นมาแต่ทุกครั้งที่มาแปลงร่างผมก็ชอบอยู่ดีนั่นแหละใช่เพราะมันโคตรเท่ซึ่งพลังที่ได้มาคือเวลาเรากดโซเข้าไปนั้นตอนเราโซเสร็จมันก็จะลองหนนิดหน่อยบอกเพิ่มความเร็วขึ้นให้เราด้วยใช่แล้วคุณเห็นหลอดแดงๆข้างล่างไหมเราจะบอกจำนวนครั้งว่าเราจะโซได้อีกกี่ครั้งโอ้ครั้งเกิดดีถ้าพีทีจริงๆมันต้องดีมากแน่ๆแล้วก็ตอนนั้นนึกคืออะไรคือมาไม่รู้นึกอยาก PVP กับคนดูขึ้นมาใช่ซึ่งแต่ละคนก็ไม่ใช่ค่าหัวนั้นแล้วคูณ10 ล้านบ้าง20 ล้านบ้างอะไรเงี้ยผมจะไปสู้ยังไงไหวและถามจริงก็เลยแพ้ไปตามปริยายครับและนอกจากนึกคือผมก็ยังนึกใจดีอีกคือผมรู้สึกอยากแจกอะไรสักอย่างกับคนในเซิร์ฟแต่ก็เมื่อผมได้กดแจกไปปุ๊บคือดูเหมือนผมจะ Robux ไม่พอก็เลยเอาไปวางไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันครับแหมจีสินาทีแล้วว่าทำดีไม่ขึ้นนะแล้วก็เดินจากตอนนี้ผมทำไปแล้ว2ขั้นซึ่งอย่างน้อยน้อยผมก็อยากลองอีก skill หนึ่งที่ได้มาจากขั้น3ใช่ซึ่งก็เดี๋ยวตัดภาพไปทีตอนอีก full moon หนึ่งเลยก็แล้วกันซึ่งในระหว่างนั้นผมก็ลง stream มาก่อนซึ่งแน่นอนว่าการจะทำ PVC ขั้น3นั้นต้องทำ quest ของขั้น2ให้เสร็จใช่มันต้องแปลงร่างกับร่างวนอยู่อย่างนี้5ครั้งซ้ำๆเรื่อยๆซึ่งมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะเอาว่าเราตัดภาพไปเลยก็แล้วกันซึ่งตัดภาพมาทีก็ต้องคุยกับไอ้ลูกแก้วสีแดงแล้วก็เรียบร้อยครับซึ่งต่อจากนั้นผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Blox Fruit ไรซึ่งเมื่อตัดภาพที่ถ้าอยู่ในดังก็ต้องงงๆหน่อยครับเนื่องจากเขาลืมกดอ่านในช่วงแรกไปหาว่าก็ไม่มีอะไรมาแล้วครับผมแค่เห็นคนมันเยอะก็เลยลองใช้มันลงดันเฉยๆเอาหมายถึงชวนมาลงดันนะครับไอ้วันนั้นตัดมาตอนไฮไลท์ของเรากันเลยดีกว่าใช่ตอนคือ full moon และปฏิบัติการการเผาตื่นจึงได้เริ่มทุกอย่างนั้นก็ดูเหมือนจะไปราบรื่นดีตีบอสก็ผ่านไปได้ง่ายๆส่วนฉากต่อสู้ก็ดูเหมือนจะต้องสู้กันบ้างนิดหน่อยแต่สุดท้ายก็ได้อยู่ดีใช่ครับซึ่งใครๆก็รู้เพราะช่องเราอะไรมันราบรื่นเกินไปมันก็ดูน่าผิดปกติเพราะในระหว่างที่ไอ้ลูกแก้วกำลังนำทางผมนั้นผมก็เลือกฟันเฟืองสีฟ้าเสร็จสับเรียบร้อยผมมาคิดในใจว่าได้ skill 2 skill มาใช้แล้วแต่ใช้เข้าทันใดนั่นเองจีเดียอินเทอร์เน็ตเวนนี่ไม่รู้มีปัญหาอะไรกับผมมันหลุดไปเฉยโอ้ถ้าตอนนั้นผมก็ไม่คิดอะไรมาครับเพราะว่ามันก็เลือกไปแล้วอ่ะมันคงจะได้แล้วแหละมั้งต่อให้เน็ตหลุดก็คงไม่เป็นไรเข้าเซิร์ฟมาคงได้ skill ใหม่อยู่ดีผมให้ลองใจก็เลยเข้าเซิร์ฟใหม่อีกรอบซึ่งผมเข้าเซิร์ฟตัวเองครับแต่ก็ดูเหมือนเซิร์ฟเต็มครับอันนี้เซิร์ฟวีผมสาเปิดเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราเจอก็มีคน add ผมมาเยอะพวกเฮียๆแกทุกคนเนี่ยก็ใจดีเปิดเซิร์ฟวีให้ผมเข้าผมก็เลยแอบเข้าไปหลอยเซิร์ฟเขานิดหน่อยแล้วก็ด้วยความอยากรู้ว่าได้หรือเปล่าเคยไล่ตีบอลตัวนู้นตัวนี้ไปเลยทันทีพอว่ากดแปลงร่างพร้อมกับความรุนก็มาแล้วเมื่อแปลงร่างเสร็จปุ๊บไอเราที่รู้แล้วว่า skill ฟันเฟืองสีฟ้าเป็นยังไงแต่พอเราแปลงร่างแล้วมันไม่เห็นส่วนผมรู้ทันทีเขาว่าผมไม่ได้ ไรนะถ้าจริงถ้าคนในรู้มันก็ได้ไม่ใช่เหรอ ทำใจครับทำใจคนจำไม่ได้ก็คือไม่ได้นั่นแหละผมครับที่รู้สึกท้อถอยในการทำเผาตื่น V4 จึงขอจะเคลียร์เพียงเท่านี้ใช่แล้วก็จะครับพอมีผมขอ200ก็พอจะกันหนาครับบายไม่ต้องห่วงครับรอบหน้าผมจะมาแก้แค้นการเผาตื่นแน่นอน